นะครับ ตอนนี้คลัตช์ก็ได้มาส่งแล้วนะครับผม สั่งมาแล้วครับ ในราคาร้อยกว่าร้อยสี่บาทครับ นี่คลัตช์ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนคลัตช์กันเลยครับผม นี่นะครับ ยิงน็อตซ้อนตัวนะครับผม เปลี่ยนกันเลยครับผม เอาเลยครับ เรามา ถอดคลัตช์กันดีกว่าครับ ใช้บล็อก เบอร์สิบสี่นะครับ ที่ผมพูดเป็นเบอร์เบอร์สิบเจ็ดพูดผิดนะครับ จริงๆใช้เบอร์สิบสี่นะครับ ถ้าใครยังไม่มีบล็อกก็ ใช้ประแจธรรมดาก็ได้ครับ เปลี่ยนง่ายครับ คลัตช์ตัวเล็กๆ นี่ครับ แค่นี้เองครับ ก็คลัตช์ใหม่เข้าไปครับ ไม่ยากเลยครับ ไม่ต้องไปซื้อใหม่ครับ ไม่ต้องไปซื้อเครื่องใหม่ครับ ใช้ได้เลย แหวนมีสแปง แหวนกันคายนะครับ ค่อยๆขันนะครับ มันอย่าฟื้นนะครับ ไม่ ขันไม่เข้าอย่าฟื้นนะครับ ขยับขยับหาเลยนะครับ เกลียวมันจะพังนะครับ ง่ายครับ เครื่องตัดหญ้า แต่คนเฒ่าคนแก่ไม่อยากจะซ่อมครับ มีแต่จะซื้อใหม่ครับ เราเก็บมาซ่อมใช้เองดีกว่า เบาครับเครื่องนี้ เบาสบาย ตัดง่าย สะพายไม่หนัก ขันเข้าครับ อะไรคัดคัดไว้หน่อยนะครับ การมันหมุนตาม แค่นี้ก็เรียบร้อยครับผม สำหรับการเปลี่ยนคลัตช์ใหม่เนี่ยครับ ถึงเหล็กเลยครับเนี่ย ถึงเนื้อเหล็กเลยครับ ใสปิ้งเลย <laughs> เดี๋ยวมาประกอบ แกนนั้นครับผม ก็ หลังจากได้เปลี่ยนคลัตช์เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็จะสมบูรณ์แบบแล้วครับ เปลี่ยนคลัตช์เปลี่ยนสายน้ำมันด้วยครับสายน้ำมันแตกนะครับ ตอนเปลี่ยน สายน้ำมันแตกซื้อใหม่สิบบาทครับ เส้นเดียว ก็ได้ทำสีใหม่ด้วยครับทำสีกระบอกใหม่ สีกระบอกใหม่เป็นสีดำนะครับปกติเป็นสี เป็นสีเทานะครับสีสีปีเนียมสีเทานะครับสีเดิมเป็นอย่างนี้ครับ ผมใช้การพ่นทับไปนะครับ แล้วก็พ่นตรงนี้สีแดงนะครับอ่าพ่นก้านพ่นที่จับล็อกเป็นสีแดงนะครับ นะครับ เหลือใบตัดนะครับใบตัดยังไม่มานะครับ อันนี้จะเก็บไว้ใช้เองนะครับเพราะว่าเครื่องมันมีน้ำหนักเบาครับ เบามากครับ น้ำหนักเบา ก็ เป็นคาบูผ้าปั๊มนะครับ สตาร์ทง่ายครับเมื่อกี้ผมลองสตาร์ทดูแล้วเดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับ หลังจากที่ ถูกทิ้งมานานครับ เพียงแค่คลัตช์หมดนะครับไม่เปลี่ยน แล้วก็ไม่ซ่อมนะครับ ไม่ซ่อมก็ไปซื้อเครื่องใหม่ใช้นะครับผมก็ ไปเจอพอดีก็เก็บมาซ่อมครับ เป็นที่คลัตช์อย่างเดียวจริงๆครับเครื่องยังดีครับ เครื่องดีมากเลยครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ได้หมุนแล้วนะครับผม หมุนอย่างแรงเลยครับ ก็ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผม ว่า มันจะหมุนแรงไหม นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูครับจะสตาร์ทให้ดูครับผม ก็ได้ติดหมุนไปแล้วนะครับผม สำหรับใบตัดเครื่องตัดหญ้าขนาดเบานะครับ เครื่องเล็กครับ น้ำหนักเบา พายง่ายครับพายไม่หนักตัดไม่เหนื่อยนะครับ ของเก่านำมาซ่อมก็ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับผม ไม่ได้พังเยอะอย่างที่คิดนะครับ บางทีคนเฒ่าคนแก่นึกว่าเครื่องพังซื้อใหม่ดีกว่าครับไม่ได้พังนะครับ เพียงแต่ว่าคลัตช์มันหมดนะครับผม เปลี่ยนคลัตช์ไปหนึ่งตัว นี่นะครับคลัตช์หนึ่งตัว ร้อยสี่บาทนะครับสั่ง Lazada นะครับ ก็ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไปตรงนี้ ขันน็อตสี่ตัวครับ แล้วก็ขันน็อตอีกสองตัวข้างในครับ เปลี่ยนทีเดียวครับจบเลยครับ นี่ผมก็ได้ทำสีใหม่นะครับ สีตรงนี้ บอกดำครับ ที่จับสีแดงครับ ปกติมาสี สีน้ำตาลสีเทาครับพ่นทำใหม่หมดครับ ก็เป็นเครื่องตัดหญ้าขนาดเล็กครับเบา เบาสบายครับเบาเนี่ยเบามากครับ เป็นเครื่องพ่นในพ่นพ่นยาพ่น พ่นยาพ่นปุ๋ยนะครับ ใช้เครื่องเล็กๆครับ ง่ายครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับผม เอา เครื่องตัดหญ้าเล็กๆมาให้ดูนะครับผม อ่า มันไม่ได้พังนะครับเพียงแต่ว่า อะไรมันอาจจะสึกหรอไปได้ครับนี่ครับ อะไรมันสึกหรอก็อย่าเพิ่งคิดว่าเครื่องพังนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ